ในห้วงเวลาที่ญี่ปุ่นยังเต็มไปด้วยโรคและความไม่แน่นอน ใต้ท้องฟ้าที่หม่นหมอง มีเด็กคนหนึ่งได้ตั้งคำถามที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล คำถามเล็กๆ ที่เริ่มจากหัวใจของเด็กคนนี้จะพาเขาไกลกว่าที่ใครคาดคิด ความสงสัยได้นำเขาเข้าสู่โลกที่ตามองไม่เห็น และเมื่อเติบใหญ่เขาตัดสินใจเดินทาง เพื่อออกตามหาความรู้ที่โลกยังไม่รู้จัก การเดินทางของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้ว ภายใต้เลนส์ใส ๆ เหล่านี้ คือจักรวาลขนาดจิ๋วที่เต็มไปด้วยคำตอบ และสิ่งมีชีวิตตัวจ้อยที่เป็นต้นตอของโรคร้ายหลายชนิด วันแล้ววันเล่าเขาเพาะเชื้อ จดบันทึก และตามล่าเบาะแสที่อาจช่วยชีวิตผู้คนได้ นี่คือศัตรู พิษร้ายที่ทำให้ผู้คนต้องทุกข์ทรมาน ทีละขั้นเขาเข้าใกล้คำตอบมากขึ้น จนกระทั่งแสงแห่งความหวังได้ถือกำเนิดขึ้น เซรุ่มต่อต้านพิษบาดทะยัก ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เขากลับมายังบ้านเกิด เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาไม่ได้กลับคนเดียว แต่พาความรู้กลับมาเพื่อทุกคน ที่ที่รวมพลังของทีม เพื่อสร้างอนาคตใหม่ อาคารหลังนี้ถูกสร้างด้วยความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ และในปี 1914 สถาบัน Kitasato ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ ในที่แห่งนี้ ไฟแห่งการค้นพบสว่างไสวไม่เคยดับ เซรุ่มคือเกราะป้องกันที่สร้างขึ้นเพื่อจับและยับยั้งพิษของเชื้อโรค กลางมหานครโตเกียว สถาบัน Kitasato ยังคงเปล่งประกาย เป็นสัญลักษณ์ของวิทยาศาสตร์เพื่อประชาชน มรดกของเขายังคงอยู่ในงานวิจัย ผลิตภัณฑ์และความหวังที่ส่งต่อให้คนรุ่นหลัง